ยาไฟฟ้าอีกแล้ว
กันอะไรกันกระรอก กันหนูกันกระรอก
กันอะไรแล้ว
<laughs> อ๋อลมดี พายุเข้าเด้นี่ เดือนนี้ตัดหญ้าไม่ทันนะ
ฮะ
เดือนนี้ตัดหญ้าไม่ทันกัน ตำหลักมันต้องมีครอบใหญ่ๆอีกอันนึงไว้นั่ง ครอบเหล็กก็ได้ ไว้นั่งซ่อม ซูมให้ดูนะ โอ้ ย้อนแสงนะ ต้องมัดซิลิโคนไว้ด้วย ค่อนข้างทำงานลำบากนะ แล้วหนึ่งตัว ครับต้องใช้ safety เลยใส่นี้ แผ่นสุดท้ายนะฮะ ก็ลำบากหน่อยแผ่นสุดท้าย ลืมอะไรอีก เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในเป้นะฮะ แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ มืดนะ เร่งแสงหน่อย มากไปหรือเปล่า โอเค ต้องระวังนะฮะ โอ้ ผิด จะทำงานลำบากนะฮะ งานซ่อมเป็นงี้แหละฮะ จะยากหน่อย ปูใหม่ก็ปูตามลายไปเรื่อยๆมันจะง่ายนะแต่งานซ่อมนี่ยากนะฮะ ทำอะไรอีก เสร็จแล้วล่ะ หมดทุกตัวแล้วล่ะ นี่ก็จะลงมาแล้วทีนี้ เนี่ยงานซ่อมนี่ก็ มันจะยากกว่า ใครเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกใครก็ไม่ค่อยจะมานะฮะ งานซ่อมมันจะลำบาก ลำบากตรงไหนบ้างของเก่าแตกมั่ง นะ ขึ้นไปเหยียบแตกอีกงานมันก็เลยลามลามลามไปเรื่อย แล้วการยืนการอะไรมันก็ยากนะ เพราะหลังคามันชันนะฮะ อุตส่าห์เชือกขึงไว้ฝั่งนู้นแล้วนะ ช่วยประคอง ต้องใส่ safety นะฮะ อ่ะค่อยๆหย่อนลงมา เสร็จแล้ว โอ้ยุงก็เยอะนะ ค่อยๆไต่ลงมานะ แกะเชือกเลยนะฮะ ยันยันยัน อ่ะดึงไป ไป ไปละ เรียบร้อยฮะ
ถึงแผ่นนั้นมันช่วยได้เยอะแผ่นที่ แบบที่ซื้อ
ยังมาต่อย มันอยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นาน3 ปี 4 ปี
แต่มันก็ยังดีก็ยังช่วยไม่ถ้าราคาไม่รั่วมันก็ไม่เท่าไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
เออนั่นแหละ
ถ้าราคาถ้ารั่วคือเก่า
เออ
กันไม่เก่าเลย
พอแข็งแล้วก็ทีนี้ก็ไอ้นั่นเลย แข็งแล้วก็เป็นรูเลยแตกระแหงแตกระแหงมันขี้โคลนอ่ะ
แต่อันนั้นมันยังมีให้คุมอยู่ที่เรา ทำไมก็มันต้องตัดกระเบื้องครอบ ตัดกระเบื้องให้ลุงนอน
เนี่ยเขาตัดมุมนี่เนี่ย ถ้าฝนสาดมันก็เข้ามุมนั่นแหละ
ฮะ
ถ้าฝนสาดนะตัดลึกเกินไป
นั่นแหละผมกลัวอันนี้ที่ก็มองเห็นน่ะ
เออ โอเคครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ